ร่วมกิ๋นร่วมตาน ร่วมวันลอยกระทงวันนี้ ก็ขอหื้อลูกหลานขวัญใจ๋ทุกผู้ทุกคน
ตี้
ลอยกระทงวันนี้นะ
เปิ้นถ่าย
ก็ขอหื้อท่านทุกสิ่งทุกคน
เดี๋ยว
ขอหื้อท่านตี้ว่าตี้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
หนึ่ง สอง สาม
นั่นน่ะ
โอเค
ปรารถนาอันใดอันสิ่งอันนั้นไหน ขอหื้อสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋าน ทุกผู้ทุกคนด้วยครับ ขอขอบพระคุณครับ
ขอฟังขอบตึกกะ บังเพ่ เพ่ หันหน้าเพ่ บังหันหน้าเพ่
วันลอยกระทง แล้วไม่ใช่น้องแก้ว
ยาย ยาย ยายจะถ่ายรูปไหมคะ บ่ นั่งหั้นละ หั้นละ หั้นละ หั้นละ
วันลอย วันลอยกระทง ฝนจะตกให้เรา ฝนจะตกให้เราสุขใจ
สวย สวย สวย
โอเคเนาะ อันนี้ก็ดีละม่วน เดี๋ยวสิ้นปี๋เนาะ เขาจะมีกีฬา
โอเค
กีฬาบ้านเฮาเนาะ เขามาจัดตี้วัดบ้านออดีกว่า มันจะม่วนดี เนี่ยวันนี้ก็ดีละ ม่วน ผมว่าม่วน โอเค
นะ ตามนี้
ทุกคน ผมก็บอกละ เอา